MonetaMarkets แอปพลิเคชันซื้อขายสำหรับ iOS และ Android เริ่มเทรดแบบมืออาชีพ สัมผัสอนาคตของการเทรดออนไลน์ เข้าถึงกว่า หนึ่งพัน ตลาดได้ทุกที่ทุกเวลา เทรดตลาด Forex ดัชนี ตลาดหุ้น ซี เอฟ ดี สินค้าโภคภัณฑ์ เช่นทองและเงิน และก็เทรดคริปโต ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนสามารถเทรดได้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ MONETA Brief News ประจำเช้าวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กับผมอาจารย์นัทนักวิเคราะห์จากโบรกเกอร์ MONETA นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่ารายการนี้นะครับ ไม่ได้มีเนื้อหาในการชักชวน ชี้นำหรือเชิญชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจเท่านั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเช้าวันนี้เราจะไปเริ่มนะครับ ในเรื่องของอ่าตัวของ Kitco News นะครับในเรื่องของราคาทองคำที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้นะครับ มีแนวโน้มแล้วก็ทิศทางที่จะไปต่อหรือไม่เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เป็นการรายงานนะครับในฝั่งของตัว World Gold Council นะครับที่เขียนโดยคุณนิวคิสเซนเซนนะครับที่เอาบทความนี้มาให้เราอ่าน บทความนี้มีประโยชน์มากนะครับกับการเทรดทองคำในช่วงนี้นะครับ เพราะว่า นอกจากธนาคารกลางนะครับที่มีการตุนทองนักลงทุนรายย่อยแล้วนะครับ ยังมีกองทุน อี ที เอฟ นะครับที่มีการนะครับตุนทองคำในช่วงนี้นะครับ เราไปดูนะครับบทตัวข้อความจากคุณนิวคิสเซนกันนะครับเขาเขียนว่านักวิเคราะห์นะครับจาก World Gold Council เนี่ยได้เขียนรายงานเอาไว้ว่านะครับกองทุน อี ที เอฟ ที่ได้รับการสนับสนุนจากทองคำทั่วโลกเนี่ยมีเงินไหลเข้านะครับจำนวนประมาณ ห้าสิบสาม ตันนะครับมูลค่า ห้าจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ ยี่สิบสองจุดสาม ตันในเดือนกรกฎาคมเพิ่มขึ้นมาเกือบเท่าหนึ่งนะครับพบว่าความต้องการในอเมริกาเหนือยังคงครอบงำตลาดโลกนะครับกองทุน อี ที เอฟ ทองคำที่จดทะเบียนในอเมริกาเหนือเพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ตันคิดเป็นมูลค่าประมาณ สี่จุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับนักวิเคราะห์ยังกล่าวต่ออีกว่าความต้องการในอเมริกาเหนือยังคงแข็งแกร่งนะครับเนื่องจากนักลงทุนยังคงป้องกันความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังคงดำเนินอยู่ อย่างไรก็ตามนะครับ World Gold Council เนี่ยเขาสังเกตเห็นปัจจัยขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดสำหรับทองคำในเดือนที่แล้ว ก็คือนะครับความคาดหวังที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะเริ่มผ่อนคลายอัตราดอกเบี้ยอีกครั้ง เนื่องจากตลาดแรงงานส่งสัญญาณการชะลอตัวเร็วกว่าที่คาดไว้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยที่เป็นเหตุผลนะครับที่กองทุน อี ที เอฟ เนี่ยที่มีทองคำหนุนหลังซึ่งมีต้นทุนต่ำเนี่ยซึ่งมักถูกว่ามองว่าเป็นตัวแทนของการวางกลยุทธ์ระยะยาวนะครับกำลังมีปีที่ดีที่สุดในประวัติการณ์นะครับเรามองว่านี่เป็นสัญญาณว่านอกเหนือจากเสียงรบกวนของตลาดระยะสั้นแล้วนักลงทุนกำลังสร้างสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างต่อเนื่องเพื่อรับมือกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนะครับโดยนักวิเคราะห์จากตัวของ Virgo Council ได้กล่าวเอาไว้นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าในขณะเดียวกันนะครับตัวกองทุนยุโรปก็ดึงดูดเงินทุนเนี่ยไหลเข้าจากนักลงทุนเช่นกันกองทุน อี ที เอฟ ที่จดทะเบียนในยุโรปมีปริมาณการถือครองเพิ่มขึ้น ยี่สิบจุดแปด ตัน มูลค่า หนึ่งจุดเก้า พันล้านดอลลาร์นะครับ โดย World Council บอกว่าความต้องการมีความแข็งแกร่งนะครับ โดยเฉพาะสหราชอาณาจักรนะครับ สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็เยอรมันต่างมีปริมาณการถือครองนะครับ ทองคำที่เพิ่มขึ้น ก็เป็นบทความนะครับที่บ่งชี้ว่ากองทุน อี ที เอฟ เนี่ยมุ่งหาความปลอดภัยนะครับในสินทรัพย์ปลอดภัยที่เป็น safe haven อย่างตัวทองคำนะครับในการที่ช่วงนี้ต้องบอกว่าตลาดมันเกิดความผันผวนนะครับเนื่องจากความไม่สบายใจเรื่องของการที่เตรียมจะลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดสองก็คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าเนื่องจากนโยบายของภาครัฐด้วยแล้วก็การเตรียมปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดด้วยนะครับก็เป็นที่มาของการเข้าตุนทองคำนะพวกธนาคารกลางต่างๆนักลงทุนรายย่อยหรือแม้แต่กองทุนนะครับพวกระดับ อี ที เอฟ นะครับก็เข้าซื้อทองคำนะครับในช่วงนี้ ก็เป็นปัจจัยเชิงบวกต่อราคาทองคำต่อไปมีโอกาสไปต่อค่อนข้างสูงนะครับต่อไปนะครับเราไปดูในฝั่งของตัวบูมเบิร์กนะครับได้เขียนเกี่ยวกับราคาน้ำมันนะครับช่วงนี้เป็นที่น่าสนใจใครที่เทรดทองคำนะครับก็ต้องดูราคาน้ำมันไว้ด้วยนะครับราคาน้ำมันเป็นตัวบ่งชี้ต้นทุนอัตราเงินเฟ้อนะครับเพราะนั้นราคาน้ำมันทรงตัวนะครับเนื่องจากนักลงทุนกำลังพิจารณาถึงแนวโน้มอุปสงค์ที่ลดลงหลังจากที่ซาอุดิอาระเบียลดราคาน้ำมันดิบเกือบทุกเกรดลงนะครับ โดยราคาน้ำมันดิบเบนซ์นะครับซึ่งเป็นราคาน้ำมันมาตรฐานโลกนะครับซื้อขายใกล้ระดับหกสิบหกดอลลาร์ต่อบาร์เรลหลังจากปิดตลาดสูงขึ้นนะครับ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในวันจันทร์ขณะที่ราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ อยู่ที่ระดับหกสิบสองดอลลาร์นะครับ ซาอุดีอาระเบียก็ บ่งชี้นะครับผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่เนี่ยบริษัทซาอุดีอาระเบียไอซาอุดี โทษทีครับบริษัทซาอุดีอาระเบียอารามโกนะครับผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ของชาวซาอุนะครับก็บอกว่านะครับราคาน้ำมันดิบที่เขาคาดการณ์ทั้งหมดลงเนี่ยนะครับเป็นผู้ซื้อขายในเอเชียในเดือนหน้าหลังจากที่กลุ่ม โอเปก พลัส ตัดสินใจนะครับเพิ่มปริมาณน้ำมันดิบสำรองเข้าสู่ตลาดในเดือนตุลาคม พูดง่ายก็คือการเพิ่มกำลังการผลิตเนี่ยมันจะทำให้ราคาน้ำมันมันถูกลงเพราะว่าสต็อกน้ำมันในตลาดมันค่อนข้างสูงนะครับเทียบกับความต้องการนะครับอุปสงค์จากราคาน้ำมันทำให้ราคาน้ำมันมันถูกลงนั่นหมายถึงว่าเงินเฟ้อนะครับมันจะชะลอตัวลดลงเพราะว่าต้นทุนทาง เขาเรียกว่าต้นทุนของราคาน้ำมันเนี่ยมันถูกลงนะครับทำให้ผู้ผลิตเนี่ยก็จะมีต้นทุนต่ำลงราคาเงินเฟ้อก็จะถูกลงนะครับโดยอารามโกยังบอกอีกนะครับการลดน้ำมันดิบนะครับสำหรับอาอาหรับเนี่ย ซึ่งเป็นน้ำมันหลักของบริษัทนะครับส่งออกเอเชียมากกว่าที่คาดการไว้ซึ่งอาจส่งสัญญาณขาลงตามความเห็นของผู้ค้าน้ำมันในภูมิภาคตลาดกำลังเผชิญกับภาวะอุปทานล้นตลาดในช่วงปลายปีและก็ต่อเนื่องจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะกดดันให้ราคาลดลงนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อ supply มันมากขึ้นนะครับความต้องการมันน้อยลงนะครับราคาน้ำมันมันก็จะถูกลงต้นทุนการผลิตมันก็จะถูกลงลงนะครับเงินเฟ้อมันก็จะลดลงเพราะฉะนั้น ธีมของการลดดอกเบี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นที่มาว่าทองคำมันก็มีโอกาสไปต่อได้ค่อนข้างสูงนะครับ ต่อไปเราไปดูในฝั่งของ ซี เอ็น บี ซี นะครับเขาได้เขียนรายงานเกี่ยวกับความคิดเห็นที่คุณโดนัลด์ทรัมป์ได้โพสต์เมื่อคืนเกี่ยวกับเรื่องศาลฎีกานะครับในคำสั่งการตัดสินนะครับเรื่องของตัวภาษีนำเข้านะครับ Reciprocal Tariff ของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับ โดยในตัวของ ข่าว ซี เอ็น บี ซี เขาเขียนนะครับรัฐบาลทรัมป์นะครับได้จัดเก็บเงินภาษีตอบโต้จากตัวของ Reciprocal Tariff นะครับไปหลายหมื่นล้านดอลลาร์แล้วนะครับแต่เงินจำนวนนั้นนะครับและอีกมากมายจะถูกคืนให้กับทุกประเทศหากศาลฎีกาเห็นด้วยกับศาลอุทธรณ์นะครับมองว่าการเรียกเก็บภาษีนำเข้าจากประเทศอื่นนะครับเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายมูลค่านะครับความเสียหายเนี่ยถ้า อ่านจากบทความนะครับเขาตีไว้มูลค่าอยู่ประมาณ เกือบเกือบหนึ่งล้านล้านดอลลาร์นะครับเพราะว่าเรียกเก็บมาแล้วทั้งหมดจริงๆแล้วเนี่ยเจ็ดสิบสอง billion นี่ก็ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน กว่าล้านนะครับเพราะนั้นมูลค่าแห่งความเสียหายเนี่ยค่อนจะค่อนข้างสูงนะครับถ้าหากข่าวนี้เป็นจริงแล้วศาลฎีกาตัดสินว่าทำนะครับไม่สามารถเรียกเก็บภาษีได้ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาอาจจะอ่อนค่าหลุดนะครับในรอบประมาณสี่ปีนะครับค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์อาจจะหลุดไปถึงยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เงินบาทเนี่ยก็อ่อนไอ้แข็งค่านะครับมาที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับมีโอกาสลงไปที่ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์ เป็นอย่างมากเพราะว่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าในรอบหนึ่งปีมีโอกาสจะปรับตัวแข็งต่อนะครับในรอบสองปีด้วยถ้าหากว่าดอลลาร์สหรัฐอเมริกายังอ่อนค่าลงต่อเนื่องนะครับ ต่อไปเราไปดูในฝั่งตลาดหุ้นเอเชียแปซิฟิกกันบ้างนะครับในตลาดหุ้นเอเชียแปซิฟิกวันนี้นะครับเปิดส่วนใหญ่มาซื้อขายในทิศทางบวกในวันอังคารโดยติดตามการเพิ่มขึ้นตามตลาด Wall Street ที่ได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีในเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับที่บวกกันยับเยิน เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับค่าเฉลี่ยหลักทั้งสามของสหรัฐเปิดตัวสูงขึ้นนะครับดัชนี NASDAQ Composite ปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับเนื่องจากนักลงทุนเตรียมพร้อมสำหรับ ข้อมูลนะครับในสัปดาห์นี้ของของบริษัทจดทะเบียนนะครับที่มีการเปิดเผยข้อมูลซึ่งรวมถึงดัชนีเงินเฟ้อที่จับตาอย่างใกล้ชิดทั้งสองดัชนีนะครับ โดยเมื่อคืนนะครับดัชนี NASDAQ ซึ่งเป็นกลุ่มของเทคโนโลยีนะครับก็มีการนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับปิดตลาดที่ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับราคา สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดจุดเจ็ด จุดนะครับซึ่งเป็นระดับสูงสุดที่ สูงสุดนะครับหลังจากทำสถิติสูงสุดใหม่ในรอบวันนะครับในขณะเดียวกันดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดตลาดเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าจุดหนึ่งห้า จุดนะครับขณะที่ดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์เมื่อคืนปิดตลาดเพิ่มขึ้นนะครับที่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสี่จุดศูนย์เก้า จุดนะครับหรือคิดเป็น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยสิบสี่จุดเก้าห้า จุดนะครับ โดยในเมื่อคืนนะครับบริษัทที่ทำการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับของ Broadcom นะครับผู้ผลิตชิปที่ปรับตัวสูง สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NVIDIA นะครับบริษัทเทคโนโลยีด้านปัญญาประดิษฐ์นะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งช่วยพลิกฟื้นจากภาวะขาดทุนในของเดือนที่แล้วนะครับส่วน Amazon แล้วก็ Microsoft ก็ปรับตัวขึ้นเช่นกันนะครับแล้วเช้านี้เราไปดูในฝั่งของตลาดหุ้นเอเชียแปซิฟิกกันบ้างว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ เอ เอ็กซ์ สองร้อยนะครับของออสเตรเลียนะครับลบมา ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่เมื่อเช้านะครับค่าเงินออสเตรเลียมีการปรับตัวอ่อนค่านะครับแล้วก็รัฐบาลนะครับมีเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่เข้ามานะครับ หางเซ็งฮ่องกงนะครับบวกมา หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับกอสปีเกาหลีใต้นะครับบวกมา ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือ อี สองสองห้า นะครับเช้าวันนี้มาบวกมา ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับบวกมา ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เช้านี้นะครับในฝั่งเอเชียค่อนข้างสดใสนะครับในฝั่งของตลาดหุ้นนะครับราคาทองคำก็ปรับตัวพุ่งต่อทีนี้เราไปดูนะครับแนวโน้มนะครับข้อมูลของอ่านักวิเคราะห์แล้วก็นักลงทุนที่ให้น้ำหนักในการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับในเครื่องมือ ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู นะครับเขาให้น้ำหนักลด ศูนย์จุดสองห้า นะครับอ่ะ ที่ระดับ แปดสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลด ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ที่ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกว่าไอ้ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เนี่ยน้ำหนักพึ่งมาหลังจากที่มีตัวเลข Non Farm Payroll ประกาศออกมาภาคแรงงานค่อนข้างแย่ตอนแรกไม่มีนะครับไม่มีความคิดเห็น ศูนย์จุดห้าศูนย์ นี้เพราะว่าเขาคาดการไว้ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับแต่ตอนนี้เริ่มเอ็นเอียงมาที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ค่อนข้างเยอะนะครับถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสูงมากนะนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสนะครับที่เฟดจะเซอร์ไพรส์ตลาดด้วยการลด ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ราคาทองคำมีโอกาสไปราคา สามพันแปดร้อย ได้ถ้าเฟดลด ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็วันนี้นะครับไม่มีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับในช่วงดึกเพราะฉะนั้นคืนนี้จะเป็นการเทรดตามเทคนิคอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเช้าวันนี้บทวิเคราะห์ของ Fundamental ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะไปดูในของของเทคนิคกันว่าในตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายโมงจนถึงค่ำคืนวันนี้มีคำแนะนำยังไงบ้างไปดูกันครับ ในฝั่งของ Technical Analysis Time Frame ราย สี่ ชั่วโมง ราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวเป็นขาขึ้นต่อเนื่องนะครับ เนื่องจาก Channel Trend Line ยังคงเป็นการปรับตัวขาขึ้นนะครับ ราคานะครับที่มีแนวโน้มนะครับจะมีการเทขายออกมาบริเวณราคา สามพันหกร้อยหกสิบสาม นะครับ และก็จุดเข้าซื้อกลับคืนนะครับ บริเวณราคา สามพันสามร้อย เอ้ย สามพันหกร้อยยี่สิบ สามพันหกร้อยสิบเจ็ด นะครับ ไม่ควรหลุดราคา สามพันหกร้อย หากราคาจะปรับตัวขึ้นต่อ แต่ถ้าหากราคาหลุด สามพันหกร้อย นะครับ จุดที่น่าสนใจในการเข้าซื้อกลับนะครับ ราคา สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำวันนี้นะครับ ย่อ buy อย่างเดียวไม่ sell นะครับ การ sell เป็นการสวนเทรนแล้วค่อนข้างเสี่ยง เพราะแรงซื้อยังค่อนข้างสูง นักลงทุนนะครับ ยังมีมุมมองในการไปต่อของราคาเนื่องจากที่เริ่มปรับความเห็นนะครับในการที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์ มากขึ้น และก็ปีนี้อาจมีโอกาสลดถึง สาม ครั้งนะครับ หลังจากที่ตลาดแรงงานค่อนข้างมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นย่อสถานะย่อนะครับ ต่ำกว่าบริเวณราคา สามพันหกร้อยยี่สิบ เข้าซื้อนะครับ กลับขึ้นไปเก็งกำไรนะครับ ไปออกบริเวณราคา สามพันหกร้อยแปดสิบสาม สามพันเจ็ดร้อย นะครับ มีโอกาสขึ้นต่อได้ก่อนการรายงานตัวเลข ซี พี ไอ นะครับ ในวันพฤหัสนี้ เพราะฉะนั้นย่อลงมานะครับ เข้าซื้อสะสมอย่างเดียวนะครับ แล้วก็รอให้ราคาต่ำกว่าราคา สามพันหกร้อยยี่สิบ นะครับ ถึงเข้าซื้อ ไม่ใช่ย่อแล้วเข้าซื้อเลยระวังจะเจอแรงเทขายจากตลาดออกมาเช่นกันนะครับ บริเวณที่น่าสนใจ สามพันหกร้อยยี่สิบ ลงมานะครับ เข้าซื้อได้ทุกสถานะนะครับ จุดตัดขาดทุนคือต่ำกว่าราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ค่อยตัดขาดทุนแล้วก็มาถัวเฉลี่ยซื้อใหม่นะครับ บริเวณราคา สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สามพันห้าร้อยหกสิบสาม โซนนี้นะครับ ถัวเฉลี่ยเข้าซื้อเพื่อถือยาวนะครับ เก็งกำไรระยะยาวได้เลยนะครับ งั้นฝากเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับเช้าวันนี้สำหรับราคาทองคำวันนี้แนะนำย่อบายนะครับ ก็ฝากเอาไว้สำหรับ การติดตามนะครับ วิเคราะห์ดีๆจาก MONETA ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ อย่าลืมนะครับ MONETA เทรดซ้ำทำกำไร สวัสดีครับ